ทุกคนดูนี่สิ พี่ลิงจ๋อ สี่สหายสี่ตัวมาเล่นด้วยกันในหญ้านะคะ เงี้ยวเงี้ยวอ้าวได้หรือเปล่า อ๋อ นี่เอาพี่คิงคองเล่นกับน้องหน่อยเดี๋ยวให้พี่คิงคองเล่นด้วยนะ เราเล่นกับพี่ลิงจ๋อหน่อย นี่ไปเล่นกับพี่เขาแล้ว ห้องห้องนี่นะคะ dogs a dog ของเรานะ อ้าวเล่นด้วยกันเลย happy ว้าว Elephant elephant เล่นด้วยกันเลย เดี๋ยวเปิด elephant ก่อนนะคะ นี่ โอ้โห ลิงจ๋อตื่นแล้วมาเล่นกับพี่เขา นี่ คิงคองเล่นกับน้องอย่าตีน้องนะ ว้าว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  อ้าว พี่ช้างของเราบอกว่าไม่ไหวแล้วนอนรอละกัน นี่ลิงจ๋อลิงจ๋อไปเล่นกับพี่ช้างว้าวว้าวว้าว นี่นี่อ้าวหงายท้องลงไปแล้ว วู้ฮู้ เนี่ย ลิงจ๋อลิงจ๋อกับพี่คิงคองเล่นด้วยตัวกันเลยว้าวว้าวว้าวนี่ เห็นไหมทุกคนมันน่ารักมากๆเลยนี่ ดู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  ว้าวเล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน ว้าว โอเคทุกคนวันนี้เราลากันไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะคะบ๊ายบาย